ไปเบิ่งเห็ดได้ยินข่าวว่าเห็ดออก ไปดู
บักนี่มึงก็เฮ็ดแม่นบ่นี่
เออ
โอ้ย
ตายจ้อย ขนุนแดงสุริยา เหลือแต่ซาก เดี๋ยวไปดูเห็ดไปดูเห็ด เห็ดอะไรเกิด ไหน
ปาด
เห็ดขอนม่วง ขอนม่วงตัวนี้
ใหญ่โพดเอาด้วน
อยู่ในนี่อีก มันกินได้บ่เอาออกดูยกออกดู
กินได้แล้วเนาะ
มันแม่นมันแก่แล้วติ
งวดเออบ่แก่ดอกงวดก่อนกูเอาให้ยายกินไปแกงจนว่า
เต้
ทีนี้บ่ทันได้เก็บแค่ดอกบ่ทันได้กินเมื่อวันสิออก
เห็ดขอนม่วง เห็ดขอนม่วง มันมีตอบักม่วงอยู่นี่จ้า
ธรรมชาติ
เอากรรไกรนี้เอาโคนมันออก
เอาไปสุดตัว
เอาโคนมันออก เอาโคนมันไว้
โอ้ย
ให้มันเกิดอีก เอากรรไกรมาให้อยู่นั่นหนีบเอา หนีบเอา อย่าเอาโคนมันไปไว้ให้มันเป็นเชื้อต่อ
มีต่อมองอยู่สองต่ออยู่หันต่อหนึ่งมันได้บ่ออกว่าตัวนั้นออกแค่ต่อนี้
หนีบเอาหนีบเอา
กายนี่ก็กูเก็บนี่แหละ
อย่าเอาโคนมัน
ไก่เพิ่นก็ได้
เอาเงามันไว้ให้มันเกิดต่อ
กินแล้วก็บ่ไปก็
ไปใส่
ไปเบิ่งกระทม
ตอนแรง
อ๋อ ไปตัดดอกไม้มาได้ดิกูฮ้อนกูเมื่อยกูเลยอาบน้ำดอกกูเลยพักผ่อน
อันนี้ก็กำลังสิเกิดตัวนี้ เออไว้ให้มันโอ้ยกำลังแตกพุโยอยู่
ปีกายนี่ยังสีงามคือหยัง กูบ่รู้ว่ามันเห็ดขอน
อันว่างอันนั่น ว่าง2 อาทิตย์ที่แล้วอ่อนกว่านี้เด้
นี่ก็บ่บอกกูไว้ล่ะว่ามึงไปเบิ่งในเด้อก็บ่ว่า
อันนี้มาจ้า ว่าแต่สิบ่เกิดอีก อาทิตย์ว่างหันมาซองเบิ่งอยู่
มันหดน้ำมันก็เกิดอยู่ตัว
ฮะ
มันหดน้ำมันให้เกิดแล้ว
เต้
มันนี่กวางที่กีดมันเห็ดขอนม่วงบ่นี่ซั่นดอกโอ้ก็แม่นตัวซั่นคิดว่ามึงบ่กล้ากินกูสิกินเองซั่นตอนแรก ตอนนี้ยายกินแล้วกูก็ออกบัดนู้นกูก็
เออ เอานี่ครอบไว้ให้มันเอา มันเกิด เก็บไปให้ยายไก่แล้วเที่ยหนึ่ง
กินเรื่อง
ว่าง2 อาทิตย์ที่แล้วติ
อ๋อ
อ่อนกว่านี้หากบ่หลายปานนี้
มันแก่ไว้แล้วเนาะมันใหญ่แล้วเนาะมันอันบ่แก่ดอกมันดอกใหญ่แฮง ปล่อยให้มันใหญ่แฮง
บัดนี้เหลือจุ่มๆก็เลยบอกยายไก่ว่าไปเบิ่งในเด้อซั่นดอกยายไก่ก็เลยมาเก็บอีก
โอ้พอดีตัวนี้ เสียง ไปตัดดอกไม้เนาะกูเมื่อยเจ็บกูตายมันเมื่อยดอกกูฮ้อนแฮง ลูกยาเพียง
นิ้วล็อก
อ๋อ กูกำอะไรกันเนาะสู่ บ่เป็นนึกกัน ลูกยาเมื่อเช้านี่บาดได้บาดบ่
ตอม่วงเด้นี่พี่น้องตรงนี้ ตอมะม่วงเฮาเลื่อยต้นบักม่วงออก เห็ดมันก็เลยเกิด
กันตัวนั้นเกิดพร้อมกันคือสิคักเนาะ ตอนนั้นแหม ตอนนั้นบ่ออกว่านี่แหม
เดี๋ยวก็ออก
นิ้วเขาขายซ้ำนี่พอดีนี่ นี่รุ่นนี้ รุ่นนี้กับรุ่นนี้เนี่ยพอดีเนี่ย นี่ก็ถือว่าใหญ่แต่บ่แก่กินได้อยู่ หอมเนาะ
ได้แกงหนึ่งพุ่น
แกงใหญ่หนึ่งพุ่นแล้ว
ได้แกงใหญ่หนึ่ง
ผักหวานก็มีได้อยู่หั่นสองสามนั่นดิ
เอาไม้ใส่
ต้นมันนั่นเด้
เด้
มันปงต้นนั้น คือว่าตัดเอาทองไร
ฮะ
ต้นอยู่รองหนทางตัด
สิตัดอยู่ว่าสิตัดอยู่ให้มันแตก
ตัดให้มันแตกไหมเอา จะว่าจะปีแล้ว ตัดเอา
5 ปีได้5 ปี
เหมือนว่าตัดเอา โอ้มันจะใบผักดอกดีดีป่ะนี่แม่เนาะผักหวาน นี่ค่อยออกดีเลย สองสามมื้อได้เก็บสองสามมื้อได้เด็ดต่อมัน บัวเคียงปลูกไว้แล้วเก็บไปแล้วบัวเคียงปลูกไว้ แก่แล้วล่ะกินได้อยู่ เอาเรื่องความพอดีมันเป็นปากเพราะปากปิง
หมดแล้วเอาอันนี้ครอบไว้ต่อเนาะ เดี๋ยวเอาทางแตกครอบไว้ต่อ
นั่นบ่ล่ะ
ใส่เบิ้งยกถุงมึงดู โอ้ ได้เยอะเลยคุณอ่ะ ได้แกงนึง แกงบักใหญ่ได้แกงบักใหญ่เลย แกงบักใหญ่แกงบักใหญ่ เบิ่งถั่วเหลืองก่อน โอ้เริ่มเหลืองแล้วถั่วเหลืองเริ่มเหลือง
พอต้มหมดยังพอต้มแล้วเนาะ
ฮะ
พอต้มแล้ว
พอแล้ว
พอต้มกินจะมืออยู่
ยายตุ้ยเอาไปต้มแซ่บๆเพิ่นว่า
นี่ ท่านทำไม นี่ยายไปเพิ่นมักเพิ่นแค่อยากเล่น โอ้ก็พอต้มแล้วสิพอเจียวเหมือนกันพอไปได้เบิ่งอีกเที่ย
สิ้นเดือนนี้ก็พอเกี่ยวแล้ว
สิเจียวไปเพิ่นต้มจากหม้อจากนั่นย่อยอยู่
เอามุมๆเด้อ
เออ
หม่องรถไถมันเกี่ยวบ่ได้อ่ะ
เพิ่ นอยู่ข้างห้องการช่วยอยู่
หม่องที่รถไถมันเกี่ยวบ่ได้เอาหัวมุมน่ะ เกี่ยวไปต้มกินพี่น้องกำลังต้มแซ่บซ้ำนี่ สิ้นเดือนถึงจะพอเกี่ยว สิ้นเดือนจังสิพอเกี่ยว ถ่ายย้อนแสงนิดนึงมันร้อน มันร้อนอากาศมันร้อน ละมุดก็กำลังเป็นดอกอีก
ละมุดเย็น
กำลังเป็นดอกอีก เป็นดอกตลอดทั้งปี เป็นดอกตลอดปีเลย นี่ อันนี้ก็เป็นลูก กำลังเป็นลูกเล็กๆ ลูกใหญ่ๆใกล้จะหมด ลูกใหญ่ๆใกล้จะหมดแล้ว อันนี้อีกลูกหนึ่ง รอกินรุ่นต่อไปที่กำลังออกดอกนะคะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เสียงตัดหญ้าค่ะ อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ